Yo what's up สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาวแซดสี่ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะผมตอนนี้ผมในวันเช่นเดิมนะครับก็วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวของเอ่อการหาเงินในเกมนี้แล้วกันนะครับเนื่องจากว่าหลายคนสอบถามมาเยอะว่าพี่วันครับตอนนี้ผมไม่รู้จะหา M ยังไงเลยผมเหนื่อยมากเลยพี่นอกจากการฟาร์มยังมีคอนเทนต์อะไรอื่นหรือเปล่าที่ทำทีนี้ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆการหาเงิน M ของเกมเนี้มันก็ไม่ได้แบบมากมายขนาดนั้นเพื่อนๆคือมันไม่ได้เยอะแบบเปรี้ยงป้างมากแต่ทีนี้การหาเงิน M อ่ะผมจะแชร์ใน moment ของผมแล้วกันนะครับว่าเอ้ยในหนึ่งวันเนี่ยวันหา M ยังไงบ้างนะครับมีวิธีการหา M จังไดนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่จะเล่าให้ฟังทั้งหมดเลยนะครับอันดับแรกครับก็คือในเรื่องของการฟาร์มปฏิเสธไม่ได้จริงครับเพราะว่าการฟาร์มของเกมนี้ค่อนข้างโนหนึ่งมากๆนะครับปฏิเสธไม่ได้เลยเพราะว่าการที่เราได้ฟาร์มนะครับในนะการที่เราฟาร์มเนี่ยเราจะได้ M M เนี่ยถ้าเราเปิดสี่จอนะครับหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราจะได้ตกเฉลี่ยประมาณ M หนึ่งนะครับประมาณนะประมาณหนึ่ง M ต่อหนึ่งชั่วโมงนะครับประมาณนี้ทีนี้การฟาร์มเนี่ยมันสามารถสร้างกระแส M ให้เราได้อยู่แล้วแต่ทีนี้คำถามคือแล้วเราจะฟาร์มดันไหนให้มันมีความคุ้มค่ามากที่สุดคือการฟาร์มแต่ละฟาร์มนะเพื่อนๆมันจะเป็นโหมดแบ่งโหมดเป็นแบบโหมดที่เราฟาร์มตัวอย่างเช่นบอสซับแล้วก็คืออยู่ในช่วงบอสซับเนาะแล้วก็พอจบแล้วได้ระดับ S ปั๊บเนี่ยเราจะได้เป็นตัวของเอ่อโจ๊กใช่ไหมครับทีเนี้ยดันที่มีความคุ้มค่าแล้วก็ราคาบัตรดันถูกนะครับณช่วงเวลานั้นๆนะตัวอย่างเช่นณช่วงเวลานี้ก็คือตัวของแรมที่ราคาบัตรดันถูกมากๆนะครับอ่ะแรมบัตรดันถูกแล้วมีโอกาสที่จะไปตัวของ S โจ๊กได้ด้วยนะครับหรือพูดง่ายคือไปด่านโจ๊กได้มันทำให้เราประหยัดต้นทุนในเรื่องบัตรดันนะครับแล้วก็ สามารถจบโจ๊กได้ค่อนข้างไวเงี้ยคือทุกอย่างมันเอาง่ายคือต้นทุนเราต่ำถ้าไปฟาร์มบอสซับไปฟาร์มจีนอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้ไปบวกมานี่คือเราเองก็เจ็บเพราะว่าบัตรบัตรดันมันแพงเอาเดี๋ยวให้ดูบัตรดันด้วยนะครับผมอ่าเดี๋ยวให้ดูบัตรดันด้วยนะครับว่าบัตรดันมันแพงแค่ไหนอ่ะอย่างตอนนี้ตัวของอ่าฮาเลมเนี่ยฮาเลมถูกมากใช่ปะฮาเลมถ้าอัตราส่วนนะระหว่างฮาเลมแล้วก็ตัวของแรมเนี่ย ถ้าจะเอาฟาร์มจริงๆเลยอะ hotel จะดีกว่าในเรื่องของเวลานะถ้าตัวของมันต่างกันแค่ไม่กี่เซนอะเอออันนี้มันต่างกันแค่พันสองพันเซนใช่ปะประมาณพันสองพันเซนอะอัตราการส่วนฟาร์มเนี่ยผมว่าแรมจะดูดีกว่านิดหน่อยนะครับเพราะว่าแรมมันจบเอ่อดันง่ายนะครับผมแล้วก็ตัวของ เขาเรียกไงนะตัวของด่านโจ๊กอะไรต่างๆมันมันก็ไปได้เหมือนกันอะแต่ว่าเรื่องของลงเวลาเนี่ยตัวของแรมอะจะดีกว่าตัวของฮาเลมนะครับถ้าอิงอัตราส่วนกันนะถ้าในกรณีบัตรดันเท่ากันทุกบัตรดันเลยอะ จะมีสองอย่างที่เวลาดีก็คือแรมกับจีนสองสองอย่างเนี้ยจะเป็นการเวลาที่ดีมากๆคือเวลามันจะค่อนข้างน้อยครับน้อยมากๆทีเนี้ยก็จะเป็นพวกโรส อ่าตัวของเก้าอี้แล้วก็จะเป็นบอสซับที่เวลาจะเริ่มแย่ขึ้นมาประมาณหนึ่งนะครับผมทีเนี้ยถ้าให้เลือกจริงๆนะครับเอาเอาอิงเวลาเลยนะผมเลือกตัวของแรมกับตัวของจีนสองดันเนี่ยเป็นดันที่ทำเวลาได้ค่อนข้างไวนะครับแล้วก็สามารถเคลียร์ด่านได้ไวเล่นถอดสมองได้นะครับผมประมาณนั้นแล้วกันนะทีเนี้ยพอบัตรดันมามาประมาณเนี้ยนะครับผมก็เราเลือกของเราเลือกบัตรดันเท่าที่ เอาเรียกได้ว่าถ้าต้นทุนอันไหนต่ำเลือกอันนั้นนะครับผมแต่ว่าถ้า hotel hotel กับแรมเนี่ยใกล้ๆกันผมเลือกผมแนะนำเป็นตัวของ hotel กับแรมก็อันเดียวกันด้วยว่าไอตัวของฮาริมกับแรมเนี่ยถ้าสมมติสองอย่างเนี่ยถ้าให้เลือกจริงผมเลือกแรมนะครับเพราะว่าแรมมันค่อนข้างที่จะแบบมันได้เหรียญทองด้วยเงี้ยมันจะดีกว่าตัวของฮาเลมเยอะนะครับผมประมาณนั้นแล้วกันเนาะตอนนี้บัตรดันราคาค่อนข้างน่ารักนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ แรมเองก็ตามหรือตัวของฮาเลมเองก็ตามสามารถฟาร์มได้สบายๆทีเนี้ย <coughs> มันมีกระแสหนึ่งขึ้นมาก็คือบัตรโรสบัตรโรสเนี่ยคือฟาร์ม drop ใบบวกดีมากหลายคนก็บอกเฮ้ย บัตรโรสเนี่ยฟาร์ม drop ใบบวกดีเราก็จะสามารถฟาร์มตรงเนี้ยเพื่อที่จะเอาใบบวกมาได้แต่ทีเนี้ยถ้ามันไม่ drop ใบบวกล่ะจะเกิดอะไรขึ้นมันก็ทำให้เราแบบมันก็ไม่ได้เสียรอบเยอะหรอกครับเพื่อนๆมันก็ไม่ได้เสียอะไรเยอะหรอกครับแต่ว่าโรสเนี่ยมันใช้เวลาโรสมันลงทีอะถ้าเราไม่ step live วิ่งเป๊ะๆจริงๆอะมันจะใช้เวลามากดังนั้นเนี่ยการลงดันนะครับเพื่อนๆวิธีการหาเงินแรกก็คือการลงดันทีนี้การลงดันแต่ละการลงดันน่ะเราต้องมาดูด้วยครับว่าแต่ละบัตรดันเนี่ยมันแพงมากน้อยกว่ากันเท่าไหร่ยังไงบ้างต้องอิงตรงนี้ด้วยนะครับถ้าสมมติว่ากรณีที่บัตรดัน A ถูกกับบัตรดัน B แต่ว่าผลลัพธ์เท่าเท่ากันเราก็ต้องเลือกบัตรดัน A จริงๆป่ะดังนั้นผมบอกก่อนเลยว่าการลงดันต้องเลือกว่าบัตรดันของเราเนี่ยต้นทุนเท่าไรลงอะไรคุ้มไหมมันจะมีวิธีการคำนวณอยู่นะครับแต่ว่าผมแนะนำครับช่วงนี้ให้ลงตัวของน้องแรมเลยครับเพราะว่าบัตรบัตรแรมถูกมากแล้วก็มีความคุ้มทุนสูงนะครับเพราะว่าบัตรอย่างบัตรโรสก็แพงขึ้นนะครับบัตรตัวของอ่าซับก็แพงพอสมควรบัตรตัวของจริงก็แพงประมาณนี้ผมเลยรู้สึกว่าเออจริงๆถ้าจะเอาแบบจริงๆจังๆเนี่ยผมเชียร์ไปในเรื่องของการ ลงแรมดีกว่าแต่แล้วแต่การลงนะเพื่อนๆบางคนก็สนุกกับการลงแต่ละดันมันแตกต่างกันออกไปนะครับแต่สำหรับผมผมมองว่าแรมค่อนข้างโนหนึ่งสุดแล้วนะครับผมอ่ะประมาณนี้แล้วก็วิธีที่สองครับวิธีการหาเงินวิธีที่สองผมก็คือการซื้อสินค้าพวกของย่อยมาทำกำไรต่ออ่าการซื้อสินค้าของย่อยมาทำกำไรต่อทำไมถึงต้องทำแบบนั้นด้วยพี่วัน ทำไมพี่วันต้องซื้อสินค้าย่อยมาทำกำไรต่อด้วยครับพี่มันเกิดจากอะไรตัวอย่างเช่นสินค้าพวกสายฟ้าสินค้าพวกหนังเนี่ยมันจะมี standard หรือมีค่าประมาณหรือมีค่าแบบเขาเรียกว่าเป็นค่าพื้นฐานของมันนะตัวอย่างเช่นของขอบเขียวจะขายในยูกิเนี่ยได้ประมาณ สองจุดห้า สาม เค ประมาณนี้นะครับผมทีนี้เวลาที่คนแบบมาทำรอบลงดันกันอ่ะเขาจะไม่ค่อยสนใจว่าเอาสินค้าพวกนี้ไปย่อยเขาจะไม่ค่อยสนใจเลยเพื่อนๆเขาจะแบบโยนยูกิอย่างเดียวเลยแต่ว่าในทางกลับกันพ่อค้าที่ขายใบบวกหรือคนที่มองเห็นกำไรช่องว่างตรงนี้มันประมาณนึงอ่ะแบบกำไรอาจจะไม่เยอะแต่ก็ก็กำไรนะอะไรเงี้ยเขาก็เลยมาทำการย่อยเองแล้วกันนะครับพอมาทำการย่อยครับมันก็จะทำให้แบบคนบางคนเนี่ยอย่างวันเนี่ยวันก็จะมาส่องสินค้านะครับว่าเอ้ยสินค้านี้แนวแนวโน้มในอนาคตมีทางที่จะขึ้นไหมหรือจะลงหรือเปล่าหรือจะเท่านี้นะครับผมก็จะดึงสินค้าเนี่ยมาทำกำไรต่อตัวอย่างเช่นอาสายฟ้า สายฟ้าอ่าสายฟ้าเทาตอนแรกเนี่ยอาจจะอยู่ประมาณสอง สองเค ใช่ปะผมดึง สองเค มาขาย สามเค ผมก็ได้กำไรส่วนต่างประมาณหนึ่งมันเป็นการมันเป็นการที่เรามานั่งเฝ้าจอภายในหนึ่งชั่วโมงอะแล้วเราก็ดึงของมาครับดึงของมาทำกำไรต่อก็พูดง่ายคือเหมือนกับรับของร้อนมาแล้วก็ขายของราคาที่แพงไปนั่นเองครับวิธีนี้เป็นวิธีที่หลายคนก็ทำกันนะครับผมประมาณนี้แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนทำเพราะว่าอะไรเพราะว่าเอ่อโดนภาษีโดนภาษีจากการเดล เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เขาก็รู้สึกว่าเอ้ยไม่ค่อยคุ้มเลือกที่ตั้งร้านดีกว่าเลือกที่จะโยนตัวของอ่ายูกิดีกว่าอย่างเงี้ยเป็นต้นครับเขาก็เลยเลือกที่ตัดสินใจทำแบบนั้นไปนะครับผมประมาณนั้นอ่ะอย่างพวกเนี้ยอย่างพวกสายฟ้าแดงเงี้ยราคาตลาดมันดูแบบน่ารักใช่ป่ะสายฟ้าแดงตอนนี้ก็วิ่งขึ้นไป หกเค แล้วอย่างเงี้ยราคามันเริ่มโดดเลยครับพอมันเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ยคนก็แบบเอ้ยสายฟ้ามันเริ่มแพงนะคนก็จะเริ่มกลับมาย่อยย่อยไปเสร็จปั๊บคนก็จะถล่มขายของกันนะครับผมอ่ะอย่างตัวของพิงค์ตอนเนี้ยถ้าเพดานตรงเนี้ยหายไปปั๊บเนี่ยมันก็จะวิ่งมา สิบเจ็ดเค แล้วเนี่ยเห็นไหมมันเริ่มแบบมันเริ่มน้อยลงไปเรื่อยๆแล้วครับทุกคนเห็นปะเออเนี่ยมันเริ่มน้อยลงไปเรื่อยๆแล้วครับผมผมก็รู้สึกว่าเอ้ยตอนเนี้ยสายฟ้ากับหนังเริ่มเป็นที่นิยมเยอะพอเป็นที่นิยมเยอะเสร็จปั๊บเกิดอะไรขึ้นเราก็แบบเฮ้ยเอามาลองย่อยไหมเอามาลองทำกำไรต่อหรือเปล่านี่วิธีการหาเงินที่สองที่ผมทำนะก็คือเปิดส่องแล้วดึงเปิดส่องแล้วดึงของเปิดส่องแล้วดึงของอย่างเงี้ยพวกหนังสายฟ้าใบบวกออย่างเงี้ยส่วนมากผมจะทำแบบเป็นครบเซตเลยนะครับแบบพวกใบบวกผมก็ทำนะแบบใบบวกออย่างเงี้ยใครที่แบบตั้งขายถูกกว่าเกณฑ์ที่ผมตั้งไว้ตัวอย่างเช่นโบเกน <coughs> โบเกนเนี่ยผมผมตีไว้ว่าเอ้ยมันควรจะขายประมาณ สิบเค อย่างเงี้ยใช่ป่ะแล้วทีนี้คนขายเนี่ยประมาณ แปดเค เขาก็ได้กำไรไหมเขาได้กำไรนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะมากผมก็จะดึงมาทำกำไรต่อครับเพื่อนๆเพราะว่าผมขาย สิบเค ออกแต่ว่าทีเนี้ยเราก็ต้องมานั่งคำนวณด้วยนะครับว่าเฮ้ยถ้าเราดึงราคา แปดเค เนี่ยแล้วเราโดนภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเนี่ยเราจะคุ้มทุนกันไหมอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับอืมสมมติ แปดพัน นะครับ แปดพัน นะฮะโดนภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปปึ๊บโดนไป สี่ร้อย นะครับ เจ็ดพันหกร้อย ใช่ป่ะแต่ว่าถ้าเราขายอันละหมื่นหนึ่ง หนึ่งหมื่นลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ปึ๊บเราได้กำไรอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้าเค เราได้ประมาณกำไรจะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้าเค ที่ได้ หนึ่งจุดห้าเค ถ้าเราขายของร้อยชิ้นคูณนะครับร้อยชิ้นอ่ะเราก็จะได้ประมาณ แสนห้า แต่ แสนห้า เนี่ยผมพูดก่อนว่านี่คือกำไรของเราเลยนะครับ แสนห้า นี่คือกำไรของเราเลยวันหนึ่งเราอาจจะขายของออกเป็นหลักพันชิ้นหรือหลักสิบชิ้นหรือหลักร้อยชิ้นเราไม่สามารถทราบได้จริงปะดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องดูก่อนว่าเอ้ยเทรนของเทรนของสินค้าหรือเทรนของเอ่อของมันเป็นยังไงบ้างไม่ว่าไม่ใช่ว่าเราจะดึงสุ่มสี่สุ่มห้าดึงนะเพื่อนๆเราต้องดูเทรนด้วยครับว่าเอ้ยเทรนแต่ละเทรนเป็นยังไงบ้างตอนนี้คือต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เทรนการบวกอย่อยเนี่ยมาแรงไหมก็มาแรงแต่ว่าเหมือนกับ <coughs> คนขายสังเกตคนขายนะโบเกนเนี่ยมีคนขายค่อนข้างเยอะนะครับคนโบเกนมีคนขายเยอะเพดานมันสูงมากทำไมถึงเป็นแบบนั้นมันมีเหตุผลของมันนะคนอ่ะนิยมมาโรงแรมเยอะพอคนนิยมมาโรงแรมเยอะปั๊บเนี่ยมันก็ทำให้ตัวของพวกของขอบขาวของขอบเขียวอะไรพวกนี้มันเยอะขึ้นตามหรือของขอบเทามันเยอะขึ้นตามพอมันเยอะขึ้นเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็ทำให้ตัวของของพวกนี้ราคามันก็จะเฟ้อตลาดพูดง่ายคือมันจะเฟ้อตลาดเอาประมาณว่ามันจะเยอะในในตลาดมันจะเยอะมากๆพอมันเยอะเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็ทำให้เหมือนกับประมาณว่า ของพวกนี้ก็จะขายไม่ค่อยออกพอขายไม่ค่อยออกก็จะเริ่มตัดราคากันเกิดขึ้นพอตัดราคาเกิดขึ้นคนก็จะไม่ทำนะครับมันเป็นวัฏจักรของมันนะครับผมประมาณนั้นเพราะว่ามันไม่ได้มีการทรายออกครับเพื่อนๆเข้าใจคำว่ามันไม่ได้มีการทายออกประมาณว่าสมมติตัวอย่างเช่น ตัวของ เอ่อใบบวกโบเกนอ่ะปกติเราต้องใช้ในการทำอย่อยจริงป่ะเราต้องใช้ในการทำอย่อยใช่ป่ะแต่ว่าเออสินค้าพวกแคทไฮหรืออะไรพวกเนี้ยย่อยมามันไม่คุ้มคนก็ไม่ย่อยกันพอคนไม่ย่อยกันเสร็จปั๊บใบอ่าใบใบบวกพวกเนี้ยก็จะขายไม่ออกพอขายไม่ออกเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็ทำให้สินค้าเนี่ยมันเกิดเคสของการเฟ้อตลาดเกิดขึ้นอย่างเงี้ยเป็นต้นครับทีนี้เวลาที่เราจะดึงสินค้าเราต้องดูด้วยนะครับว่าเอ้ยสินค้าณแพทแพทเนี้ยอะไรคือเทรนอะไรไม่เป็นเทรนแต่ถ้าเป็นสินค้าใบบวกอครับเพื่อนๆคนที่ทำธุรกิจด้านใบบวกอจะเข้าใจดีว่าเอ้ยสินค้าตอนนี้ราคาเป็นช่วงไหนราคาโอเคไหมราคาสูงหรือราคาแพงเกินไปเขาจะดูรู้ครับเพื่อนๆแต่ตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าสินค้าเนี่ยมาอยู่ในช่วงของการล้นตลาดมันไม่มีคนทำอมันไม่มีคนมาตีออย่างเงี้ยมันอยู่ในช่วงของการล้นตลาดพอล้นตลาดปั๊บเนี่ยสินค้าก็เลยเป็น moment แบบนี้ขึ้นมานะครับผมประมาณนั้นเป็นต้นเนาะก็ตัวอย่างเช่นบางอย่างเนี่ยผมดูว่าเอ๊ะราคามัน โอเคนะราคามันน่ารักนะอย่างเงี้ยผมก็จะดึงเก็บไว้เอาพูดง่ายคือเทคนิคต่อมาก็คือเป็นเทคนิคของการดึงแล้วไปทำกำไรต่อนั่นเองนะครับผมแต่การทำแบบนี้ต้องบอกก่อนว่าต้องใจเย็นมากๆเพราะว่าการที่เราจะดึงของแล้วมาทำกำไรต่อเนี่ยมันมันต้องแบบต้องใช้ความใจเย็นเข้าสู้นะครับต้องใช้ความใจเย็นเข้าสู้แบบหนักมากๆนะครับประมาณนั้นแล้วกันเนาะไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไรก็ตามนะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นแบบสินค้าที่เอ่อพวกย่อยวิญญาณอะไรก็ตามที่ที่แบบมีการดึงแล้วไปทำกำไรต่อเนี่ยเราต้องขายของแบบใจเย็นๆครับใจเย็นๆใจเย็นอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับอันนี้คือเทคนิคที่สองที่ผมหาเงินก็คือการซื้อสินค้าพวกประเภทย่อยมาทำกำไรต่อเทคนิคการหาเงินที่สามครับผมก็คือดูเทรนครับ ดูเทรนคืออะไรตัวอย่างเช่นเพื่อนๆสังเกตไหมว่าตอนนี้กองกอยมันมีบทบาทมากๆกับตัวของเกมจริงปะกองกอยเนี่ยไอเซตผีเนี่ยเซตผีโดดๆดึงๆเนี่ยมันมีบทบาทกับเกมมากๆครับมันก็เลยทำให้ตัวของฝั่ง normal เนี่ยเป็นความต้องการตลาดสูงมากความต้องการตลาดสูงอ่ะผมให้ยกเคสแล้วกันนะครับผมจริงอืม เดี๋ยวพูดให้ฟัง ก็คือตัวของพวกแลล็อกนะครับอ่ามาดูกันนะครับผมแต่แต่ก่อนเนี่ยแลล็อกเนี่ยราคาราคาไม่ได้แพงมากขนาดนี้นะครับตอนนี้ตัวของแหวนแลล็อกครับบวกเจ็ดนะครับหรือบวกหกอะไรก็ตามเนี่ยราคามันจะอยู่ประมาณแถวๆ หนึ่งจุดห้า มันมีช่วงนึงที่ตัวของวิญญาณพวกเนี้ยเริ่มแบบพวกของพวกเนี้ยราคามันต่ำ ต่ำแบบต่ำมากๆอ่ะ พอกองกอยมาปั๊บมันเปลี่ยนกระแสเกมเพื่อนๆเข้าใจคำว่าเปลี่ยนกระแสเกมปะคือมันทำให้กระแสเกมเปลี่ยนไปเลยครับอย่างพวกเนี้ยไอตัวของแหวนอย่างเงี้ยหรือแบบพวกตัวของหมวกเนี้ยหรือแบบพวกตัวของหลังเนี้ยมันกลับมาราคาดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยพอกองกอยมาปั๊บเรารู้อยู่แล้วว่าเอ้ยจริงๆกองกอยได้ค่อนข้างได้รับอิทธิพลกับตัวของเกมเยอะมากนะพอกองกอยได้รับอิทธิพลของเกมเยอะเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องซื้อเอ้ย normal แสดงว่า normal ต้องขาดพอ normal ขาดเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็มาดูเทรนว่าเอ้ยสินค้าอะไรที่สามารถทำเป็นเซตแล้วแบบบวก status ดีๆเนี่ยเราจับทางตรงนั้นแล้วมาขายทำกำไรต่อนี่คือ choice ที่สามครับก็คือในเรื่องของการดึงสินค้า เป็นเทรนมาขายของ แต่การทำแบบนี้มีความเสี่ยง มีความเสี่ยงมากๆ คือถ้าอาทิตย์หน้ามี patch ของอะไรบางอย่างเข้ามาใหม่ อาจจะเป็น normal ก็ได้หรือจะเป็น ดี อี ก็ได้ ถ้ามาเข้ามาใหม่เราเจ็บเยอะนะ เราเจ็บเยอะเผลอๆเราอาจจะขาดทุนหนักเลยด้วยซ้ำ ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะทำแบบนี้ได้ คือเราต้องได้สินค้ามาราคาที่ถูกมากๆนะครับ ราคาที่ถูกมากๆ อันนี้คือเทคนิคที่สามนะครับ เทคนิคที่สามที่ผมหา M แล้วก็เทคนิคต่อมาครับ เทคนิคที่สี่เป็นเทคนิคที่เรียกได้ว่าไม่ค่อยเชียร์นะครับ เหมาะกับคนที่มีประสบการณ์คือประมูลของครับทุกคน อืม เทคนิคนี้คือเป็นการประมูลของครับ การประมูลของคืออะไรพี่วัน การประมูลของคือเหมือนคนขายของไม่ออกแล้วมาฝากสตรีมเมอร์ประมูล คนสตรีมเมอร์คนเนี้ยนะครับ หรือสตรีมเมอร์ไม่ว่าจะเป็นผมเองก็ตามหรือใครเองก็ตาม ส่วนตัวผมพูดเลยตรงๆ บางครั้ง ถ้ากรณีที่ผมรู้ว่าสินค้าอะไรมันขายออก ราคามันควรประมาณเท่าไหร่ผมจะมีในหัวเลยครับว่า เอ้ย สินค้าเนี้ยประมาณเนี้ยขายออกนะ ทำกำไรได้นะ ผมจะเล่นประมูลด้วย อันนี้ผมเราพูดกันแบบเปิดๆนะครับเพื่อนๆเราพูดกันแบบเปิดเผยเลยว่า เวลาที่ผมประมูลของหรือช่องไหนประมูลของก็ตาม ผมก็มีทางที่จะแบบผมก็แบบเอ้ยไปดูว่าชิ้นเนี้ยขายดีไหมถ้าชิ้นนี้ขายดีเราเอามาทำกำไรต่อได้ เอามาตั้งร้านชิวๆต่อได้ หรือเวลาที่มีคนร้อนหรือมีคนที่แบบกำลังหาของชิ้นนี้อยู่ เราสามารถขายของเพื่อที่จะได้กำไรส่วนต่างตรงนี้ได้ แต่การทำแบบนี้หนึ่งครับ คุณต้องมีต้นทุนแบบคุณต้องมีเงินทุนที่สูงมากพอ เพราะว่าการประมูลของครับ มันจะมาของเวลาของมา มันจะมาทีละเยอะๆใช่ป่ะ สินค้าถูกเต็มไปหมดเลยครับเพื่อนๆ สินค้าถูกเต็มไปหมด แต่ว่าคุณต้องมี budget หรือต้องต้องต้องมีเงินทุนตรงนี้สำรองไว้ พอมีเงินทุนตรงนี้สำรองไว้ คุณจะสามารถรับความเสี่ยงได้เยอะขึ้นนะครับ มันจะกระจายความเสี่ยง ชิ้นนี้อาจจะขาดทุนก็จริง แต่ชิ้นนั้นได้กำไรมากบลบกันอาจจะได้กำไรประมาณนี้เป็นต้น ดังนั้นนะสิ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดคือหนึ่งคือเรื่องของเงินทุนครับ เงินทุนต้องอาจจะมีประมาณหนึ่ง อย่างที่สองครับ คือความเชี่ยวชาญในเรื่องของ patch หรือราคาของสินค้าในตลาด คือคุณต้องเป็นแบบนักส่องที่ดีอะแบบส่องสินค้านี้ตลอดเลยว่า เอ้ย สินค้าเนี้ยความต้องการของตลาดอยู่ที่เท่าไหร่ เป็นยังไงบ้างนะ อย่างเงี้ย คือคุณต้องส่องสินค้าเรื่อยๆ พอคุณส่องสินค้าเรื่อยๆปั๊บเนี่ย คุณจะรู้ว่า เอ้ย สินค้าไหนขายดี สินค้า A ขาย สินค้า B ขาย สินค้า C เนี่ยขายดีนะ คุณจะต้องส่องแบบเนี้ยเรื่อยๆ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยทันสถานการณ์ตลาดต่อไปแบบไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย อย่างตอนเนี้ยถ้าแบบมาขายดีจริงๆ ก็จะเป็นตัวของมือแล้วก็เท้าของตัวแบบ อาร์ ดี วิว อย่างเงี้ย ไอ้สองชิ้นเนี้ยขายดีมากๆ เพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นเซตที่คนหาเยอะ เวลาที่คนมาประมูลเนี่ย สินค้าเนี่ยจะเป็นสินค้าที่มีราคามากๆ ตัวอย่างเช่นมือเนี่ย เดิมๆก็สี่ร้อยอ่ะ ผมประมูลบวกเจ็ดไปอ่ะ จบไปหกร้อย อันนี้ถ้าเป็นแบบบวกเจ็ดไปหก จบไปหกร้อยเงี้ย แสดงว่าราคาเนี้ยค่อนข้าง make sense กับตลาด จริงป่ะ เพราะว่ามือมันไม่ได้แพงมาก อย่างรองเท้าเนี่ยเดิมๆประมาณหกร้อย เจ็ดร้อยเงี้ย แล้วแบบสมมติว่าถ้าเราเปิดไปปั๊บเนี่ย บวกเจ็ดเนี่ย อย่างประมูลไปเนี่ยปิดแปดร้อยเนี่ยมัน make sense ของมัน แต่ว่าบางคน นะครับผมประมูลเนี่ยเฮ้ยผมว่าราคาเนี่ยถ้าต่ำกว่าประมาณสักหกร้อยเนี่ยผมเอาเลยนะเพราะว่าเริ่มต้นก็หกร้อยแล้วอ่ะบวกเจ็ดอสามสองอีกเหมือนเราได้อฟรีอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นแบบนั้นจริงครับการประมูลเนี่ยมันเป็นเหมือนกับว่าเฮ้ยเราจับจังหวะเฮ้ยสินค้าเนี่ยขายดีนะเราเอามาทำกำไรต่อได้นะแต่สินค้านี้ขายไม่ดีเราเอาทำกำไรต่อไม่ได้นะอะไรแบบนี้เป็นต้นเราต้องฝึกบ่อยครับแต่ว่าเราต้องส่องตลาดให้บ่อยนะส่องตลาดให้บ่อยๆเลยครับถ้าคุณไม่ส่องตลาดให้บ่อยเนี่ยผมพูดเลยว่ายับครับเพราะว่าสินค้าคุณจะแบบยับมากคุณจะไม่รู้เลยครับว่าเทรนมันจะเป็นแบบไหนยังไงบ้างนะครับผมประมาณนั้นแล้วกันเนาะแล้วก็ต่อมา ปลาฉลาม ตอนนี้สถานการณ์ตกปลาเนี่ยมาแรงมากเพราะว่าเอ่อการตกปลาเนี่ยมันได้ของทูน่านะปลาทูน่าปลาฉลามแล้วก็ของกล่องระดับ rare หรือ legend เนี่ยราคามันแพงมากครับทุกคนพอราคามันแพงเสร็จปั๊บเนี่ยมันทำให้แบบการตกปลามันคึกคักการขาดทุนก็จะน้อยลงพอการขาดทุนน้อยลงคนก็แบบเฮ้ยมานิยมการตกปลามากขึ้นอย่างหน้าตอนเนี้ยหน้าตัวของปลาฉลามเนี่ยราคาแบบ สอง เอ็ม สาม เอ็ม เนี่ยเราสามารถขายออกใช่ป่ะพอเราขายออกปั๊บเราก็สามารถทำกำไรต่อได้เรื่อยๆๆๆๆแบบนี้เป็นต้นทีนี้การตกปลาเนี่ยมันก็จะได้พวกลูกแก้วขาวลูกอะไรต่างๆมาเนี่ยมันจะเป็นเทรนด์ของมันอย่างผมอ่ะเคยตกปลาแล้วก็จะได้แบบพวกพวกเนี้ยกำไรมันเยอะแต่ว่าตอนเนี้ยตกปลาสามหัวเนี่ยผมได้กำไรน้อยมากก็คือแบบไม่ตกเลยนะครับก็คือปล่อยทิ้งเลยนะผมอ่ะประมาณนั้นก็คือ step ต่อมาก็จะเป็น step การดูของดูของแบบเป็นเทรนอย่างเงี้ยว่าแบบเป็นยังไงบ้างการย่อยเออการการแบบการประมูลของประประมาณไหนประมาณไหนยังไงบ้างนะครับอันนี้คือ step ที่สี่นะ step แรกการฟาร์ม step ที่สองคือการดึงแบบพวกเอ่อของร้อนนะครับในตลาดนะครับผมของที่แบบราคาแบบน่ารักน่ารักแล้วเราเอามาทำกำไรต่อได้นะครับแล้วก็ step ที่สามก็คือเราต้องรู้เทรนว่าสินค้าอะไรเป็นเทรนเอาจับเทรนตรงนั้นมาขายต่อแล้วก็สินค้าเอ่อช่วงที่สี่ก็คือเราประมูลของแล้วก็ของมาขายต่ออาจจะขายเป็นเงินนอกก็ได้หรืออาจจะขายเป็นเงินในก็ได้แล้วแต่มีสี่ขั้นตอนแล้วขั้นตอนที่ห้าเป็นขั้นตอนที่ผมไม่เชียร์สักเท่าไหร่แต่ว่ามันก็หาเงินได้เหมือนกันคือขั้นตอนการวัดดวงขั้นตอนที่ห้าการวัดดวงคืออะไรตกปลาเอยขุดเอยพวกเนี้ยพวกเนี้ยมีต้นทุนนะครับแล้วก็เราไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะได้กำไรหรือเปล่าแล้วก็อย่างต่อมาครับคือการย่อย skill การย่อย skill มีทั้งได้กำไรมีทั้งเท่าทุนแล้วก็มีการเสียด้วยดังนั้นเนี่ยสามอย่างเนี้ยผมพูดเลยเป็นเทคนิคสุดท้ายที่ผมจะเชียร์เพราะว่าคุณจะต้องอาศัยดวงเข้าสู้อาศัยความเยอะเข้าสู้ดังนั้นเนี่ยผมพูดเลยว่าสามสิ่งนี้เป็นวิธีการหา M ก็จริงแต่ว่ามีโอกาสที่จะเจ๊งก็สูงนะครับผมประมาณนั้นแล้วกันรวมทั้งหมดการหาเงิน M ในเกมนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ ง่ายๆสั้นๆนะครับผมแต่ว่าตลาดตอนนี้ถือว่าดีไหมก็ ก็ไม่ได้แย่ครับตลาดไม่ได้เงียบอ่ะใช้คำว่าตลาดไม่ได้เงียบครับทุกคนราคาของมันอาจจะไม่ได้แบบถูกเปรี้ยงป้างมากนักแต่ว่ามันไม่ได้เงียบอะครับทุกคนคือของอะมันไม่ได้แบบเงียบเลยตลาดมันไม่ได้เงียบเลยอย่างเงี้ยทุกสิ่งทุกอย่างตอนเนี้ยจริงๆผมพูดตรงๆเนี่ยมันค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆแล้วนะครับผมสินค้ามีการคึกคักขายของออกแบบบึ้มบั้มซัมเบ้อะไรเงี้ยผมว่ามันดีแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เรียกได้ว่าสินค้าก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับผมขายออกง่ายนะครับผมต่อให้ราคาจะไม่เจ็บก็ตามนะครับก็ถือว่าขายออกได้อยู่นั่นเองนะครับผมก็แล้วก็เรื่องการฟาร์มเนี่ยผมแนะนำนะฟาร์มตามที่เราชอบครับใบบวกตอนนี้ก็ราคาแบบน่ารักนะใบบวกราคาน่ารักจัด อืมประมาณนี้ แล้วก็ skill นะครับผม skill แบบพวกซูโม่พวกอะไรต่างๆเนี่ยราคาดีดตัวเฉยเลย skill มีความต้องการเยอะมากอย่างจูโดตอนเนี้ย จูโดราคาแพงมากเพื่อนๆจริง จูโดราคาแบบแพงแบบแพงเฉยเลยผมยังตกใจอะเนี่ยจูโดตอนเนี้ยไม่มีในตลาดแล้วนะเพื่อนๆจูโดในตลาดตอนเนี้ยไม่มีแล้วครับดูดิราคาคือน่ารักมากเลยอ่ะอืม จูโดราคาในตลาดตอนนี้ไม่มีแล้วครับผม skill ตอนเนี้ยเริ่มจะกลับมาใน moment ที่เป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้ว skill เนี่ยเหมือนความขาดตลาดคือแบบหายเกลี้ยงไปเลยแต่ skill แพงมากยอมรับ skill แพงมากประมูลแต่ละทีเนี่ยคือ skill แบบได้ราคาดีตลอดเลยนะผมประมาณนั้นละกันเนาะก็หลักๆผมหาเงินอยู่ประมาณห้าวิธีนี้แหละนะครับผมก็วนๆกันไปแบบเบื่อฟาร์มก็มาส่องของ ส่องของเสร็จเวลาผมทำผมก็จะวิเคราะห์ patch เนาะว่า patch นี้มีอะไรมา patch นี้มีอะไรไม่มาผมก็จะวิเคราะห์ patch ไว้แล้วก็เอ่อต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ เอ่อประมูลของประมูลของเสร็จปั๊บก็มาทำกำไรต่อหรือแบบอย่างที่ห้าก็คือเหมือนกับเอ่อย่อย skill ขุดตกปลาเลยเป็นเป็น choice ที่ห้าวิธีการหาเงิน M เกมเนี้ยไม่มีอะไรมากมายมีแค่นี้ครับหลักๆเลยนะครับผมโอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับไปละ see you next time จ้าบ๊ายบาย.